เขมรแห่บีบน้ำตาออกมาเพ้อหนักขู่แบนไทย เพื่อหวังให้งานประกวดมิสแกรนด์ไม่ได้ถูกจัดอีก เรื่องนี้ก็ยังคงดูเดือดนะครับ สืบเนื่องจากที่เขมรได้เป็นเจ้าภาพจัดงานประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ แต่กลับจัดได้ห่วยแตก ใช้เรือประมงให้สาวงามขึ้นไปเสี่ยงตาย แถมเสิร์ฟอาหารด้วยไข่ข้าวถั่วต้มที่เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวดังทั่วโลกจนทางทีมงานต้องรีบหนีกลับไทยทันที จนทำเอาชาวเขมรแห่อับอายขายขี้หน้ากันทั้งแผ่นดิน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มาล่าสุดก็ปรากฏว่าทางด้านณวัฒน์ผู้อำนวยการกองประกวดออกมาเปิดใจแถลงถึงเหตุการณ์ยกเลิกกิจกรรมการประกวดที่กัมพูชาว่า รู้สึกผิดหวังและเสียเวลา ปัญหาคือเราคุยกัน มีสัญญากันว่าเขาจะต้องทำอะไร และมีสัญญาด้วยว่าถ้าไม่สามารถหาได้ตามที่เราต้องการและตกลง พอเราดูจากภาพภายนอกคิดว่าเขารวย มีคุณภาพแต่คุณภาพตกต่ำมาก ถึงเวลางานมันไม่ได้อย่างที่คิด ไม่มีป้าย backdrop มิสแกรนด์ทุกสถานที่ที่ไป ไม่มีไวนิลที่สนามบิน ไม่มีพนักงานรักษาความปลอดภัย ทีมงานไปขออะไรเพิ่มก็ไม่ได้ บอกเป็นวันหยุด ที่นี่ต้องเตรียมล่วงหน้า แต่เขาก็รู้ล่วงหน้ามาก่อนเกือบสองเดือนแล้ว ยิ่งในวันแถลงข่าว ทีม production ต้องการลีมูซีนคันยาว เพื่อให้นางงามเปิดประตูลงมา ทำพรมแดงเดินเข้างาน เขาก็รับปากว่าได้ แต่เหลืออีกสองชั่วโมง งานจะเริ่มตอนสี่โมง ไม่เห็น backdrop สักอัน ไวนิลก็ยังไม่มี จอโรงแรมก็ยังไม่มีขึ้น มิสแกรนด์อินเตอร์มีแต่โฆษณาสปา เมื่อถามถึงว่าทำไมถึงทำไม่ได้ ทำไมถึงยังไม่เสร็จ เขาก็รีบออกไปทำ ก็มี backdrop หน้างาน แต่เป็น backdrop ที่น่าสมเพชมาก เหมือนฉากกั้นส้วม ปัญหาคือโกหก ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเขมรก็ไม่มาสักที ตนก็ไปถามว่ารัฐมนตรีมาถึงหรือยัง ปรากฏว่ายังไม่มีใครมา แล้วแขกในงานมีน้อยมาก วันนั้นแขกมาประมาณ ยี่สิบ คน ตนอายมาก เวลาผ่านไปแต่รัฐมนตรีที่ว่าจะมาก็ไม่มา ตนไปถามว่าทำไมถึงไม่มา เขาก็ไม่ตอบพร้อมบอกว่าพวกนี้เขาเป็นคนสิ้นคิด โง่มาก ทำงานไร้ความรับผิดชอบ และหลังจากที่ทางด้านณวัฒน์ได้ออกมาฟาดใส่เขมร แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มาล่าสุดในเมื่อวานนี้ก็ได้มีทางทีมงานเขมรรีบออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนเขมรทันที โดยใช้เวลาในการสัมภาษณ์นานเกือบสามชั่วโมง ซึ่งก็ได้มีทาง เอ็น ดี เขมรกล่าวว่าบอสต่อว่าเธอว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ แล้วมีการถามกลับว่าการที่ทีมงานไทยขอนู่น ขอนี่ทันที เรียกว่ามืออาชีพหรือไม่ นอกจากนี้นางงามมิสแกรนด์เขมร สองพันยี่สิบสี่ ได้มีการถามกลับลินมาลิน นางงามมิสแกรนด์ไทย สองพันยี่สิบสี่ ว่าถ้าหากเรือไม่ปลอดภัยแล้วทีมมิสแกรนด์ไทยใช้เรือลำนี้มาทำไม เพราะทางทีมได้มีการเตรียมเรือกับอาหารไว้แล้ว แต่ว่าเรือมาช้าเพราะติดฝน ซึ่งระหว่างการแถลงนั้นก็ไม่ได้มีการเปิดเผยหลักฐานเรื่องรูปเรือดังกล่าวพร้อมโต้ว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากทีมงานมิสแกรนด์ไทยที่เป็นฝ่ายขอยุติสัญญาเรื่องลิขสิทธิ์ก่อน จากนั้นนางกล่าวต่อว่าตอนที่อยู่สนามบินพนมเปญหลินมาลินยังเล่นติ๊กต็อกกับเพื่อน หัวเราะเฮฮา แต่พอกลับถึงประเทศไทยแล้วทำไมถึงร้องไห้ ตนไม่เข้าใจ ขณะเดียวกันด้านนางงามมิสควีนเขมรได้ขึ้นไปบนเวทีกล่าวว่าเรือลำที่ขึ้นไปนั้นมีสองชั้นแต่ทีมงานมิสแกรนด์ไทยแบ่งให้ทีมงานมิสแกรนด์เขมรอยู่แค่ข้างล่างไม่ให้ขึ้นไปข้างบนซึ่งทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจและรู้สึกไม่ปลอดภัยกับเรือลำนี้แต่ก็ต้องขึ้นเรือไปเพราะตัวเธอนั้นเป็นเจ้าภาพและอยากโชว์สปิริตของทีมงานนอกจากนี้ยังมีทีมงานมิสแกรนด์เขมรผู้หญิงอีกสองคนเล่าว่าหลังจากลงเรือและไปร้านอาหารญี่ปุ่นที่ทีมงานมิสแกรนด์ไทยพานางงามไปทานข้าวชดเชยที่บนเรือไม่พร้อมแต่เมื่อทานเสร็จกลับไม่จ่ายเงินปล่อยให้ทีมงานมิสแกรนด์เขมรจ่ายเองทั้งหมดและสั่งอาหารเยอะมากเปลืองเงินทีมงานเขมรอีกทั้งยังให้ทีมงานอยู่ข้างนอกไม่ให้ทานอาหารร่วมกับนางงามแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังให้พวกเธออยู่เสิร์ฟอาหารพร้อมเล่าต่อว่าไม่เข้าใจว่าทำไมลินมาลินต้องร้องไห้ต่อหน้านักข่าวแม้ทีมงานดูแลเธออย่างดี ขณะเดียวกันก็มีทีมงานผู้ชายที่สามารถพูดภาษาไทยได้ขึ้นมาพูดด้วยอารมณ์โมโหว่าปะปานวัดแสดงเก่งมากปะปานวัดใจดำมากไม่ให้ทีมงานกัมพูชาถ่ายวิดีโอขณะทำงานแต่ถึงอย่างนั้นคนไทยไม่ได้ใจดำและด้านนางงามมิสแกรนด์เขมร สองพันยี่สิบสี่ ก็เริ่มร้องไห้พร้อมกับกล่าวว่าสงสารทีมงานมิสแกรนด์เขมรที่ไม่ได้แม้แต่จะทานข้าวและเธอก็ทานไม่ลงเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เธอก็เล่าพร้อมกับร้องไห้ว่าเธอเตรียมงานที่เสียมเรียบไว้หมดแล้วทั้งหมดที่ทำก็เพื่อโปรโมทประเทศกัมพูชาให้ทั่วโลกรู้จักและพูดทิ้งท้ายว่าพวกเธอไม่ผิดพร้อมบอกว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากนวัดและนี่ก็คือการออกมาตอบโต้จากด้านเจ้าภาพเขมรที่บอกว่าเขมรไม่ผิดแต่ทีมงานไทยต่างหากที่ผิดซะงั้นโดยอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์เขมรกันดูว่างานนี้เขาคิดไวอย่างเมนแรกบอกว่าในฐานะชาวกัมพูชาฉันรู้สึกเสียใจมากกับการกระทำของคุณต่อประชาชนของเราคุณยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ของคุณมากสินะพวกเราชาวกัมพูชาไม่สนับสนุนการกระทำเช่นนี้ชาวเขมรจะไม่สนับสนุนมิสแกรนด์อินเตอร์ในกัมพูชาอีกต่อไปคนถัดมาเม้นว่าเรื่องนี้ทำให้ตกใจประเทศไทยคนไทยบางคนโกรธเขมรมากเหตุผลที่โกหกคนในประเทศตัวเองให้เกลียดชาวเขมรขอบคุณที่มาแถลงการอย่างรวดเร็วและขอให้ทำงานต่อไปเพื่อไม่ให้คนไทยหรือโปรแกรมไทยจะกล้าทำร้ายกัมพูชาอีกต่อไปเรื่องนี้ต้องมีทางออกโปรดอธิษฐานเพื่อประเทศกัมพูชาเถิด คอมเมนต์ต่อมาโปรดพิจารณาห้ามผู้สมัครชาวกัมพูชาเข้าร่วมโครงการนี้ทุกปีและห้ามบางคนที่กระจายข่าวร้ายเกี่ยวกับกัมพูชาไม่ให้เข้ากัมพูชาด้วย คอมเมนต์ต่อมาขอทุกกระทรวงปิดโครงการประกวดมิสแกรนด์จะได้ไม่มีในกัมพูชาอีกต่อไป คนถัดมาเม้นว่าขอแนะนำให้ปิดรายการนี้ในกัมพูชาตลอดไปเพราะเจ้าของคณะกรรมการและทีมงานทำลายภาพลักษณ์กัมพูชาคนถัดมาเม้นว่ามันควรมีทางออกสำหรับความไม่รู้ของพวกเขาและวิธีปิดคณะกรรมการของมิสแกรนด์จากกัมพูชาและอย่าปล่อยให้ชายชรานวัดคนนี้ได้เข้ากัมพูชาอีก คอมเมนต์ต่อมาปิดการประกวดนี้เพื่อไม่ให้มีในกัมพูชาแค่นั้นก็จบแล้วไม่มีอะไรต้องกังวลอีกคอมเมนต์ต่อมา กัมพูชาต้องฟ้อง ใช้กฎหมายฟ้อง นี่คือความคิดของฉัน เขาโทษพวกเรา และมันส่งผลต่อหน้าคนทั้งชาติ แถมยังส่งผลต่อความเป็นผู้นำด้วย ผู้นำทั้งสองประเทศพยายามจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อประโยชน์ส่วนรวม แต่กลับทะเลาะกันเพราะคนกลุ่มเล็กๆ คนถัดมาเม้นว่า พวกเขาส่งเสริมแพลตฟอร์ม หยุดสงครามและความรุนแรง แต่ผู้ก่อตั้งของพวกเขาเริ่มสงครามและดราม่าเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาใช้ความรุนแรงกับทีมของกัมพูชา นายณวัฒน์มีเจตนาไม่ดี ใส่แบล็คลิสต์ไม่ให้เข้าไปลงทุนอีกในกัมพูชา เรียนทุกท่าน ผมอยากจะขอให้ผู้นำคิดเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างสถาบัน แต่ยังเป็นเรื่องที่ส่งผลเสียต่อเกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศ และชาวกัมพูชาที่ได้รับคำดูถูกที่รุนแรงที่สุดจากแขกของสถาบันระหว่างประเทศ ในฐานะชาวเขมรอยากฝากผู้นำช่วยคิด และอย่ามีโครงการเลวร้ายนี้ในกัมพูชาอีกเถอะ คอมเมนต์ต่อมา เวลานี้ไทยเล่นหนักดูถูกเขมรกันจนไม่น่าทน ไม่น่าจบด้วยการขอโทษเขมรแน่นอน ในฐานะชาวเขมรไม่อยากให้คนไทยมาเหยียบเขมรอีกมาแล้วดูถูกพวกเรา เราต้องการความยุติธรรม ถ้าคุณไม่ทำอะไรพวกเขา พวกเขาจะไม่มีวันเรียนรู้ เขมรควรฟ้องพวกเขาให้ชายชลานวัฒน์ได้เรียนรู้วิธีเคารพเราชาวเขมร หลังจากจบโครงการอยากแนะนำให้นางงามไปเที่ยวประเทศกัมพูชาอีกครั้ง โดยจ่ายค่าเดินทางไปอาทิตย์ละครั้ง โดยเฉพาะการไปเที่ยวบริเวณวัด และเราจะเก็บทุกอย่างไว้ เตรียมตัวรับนางก่อนมีปัญหาใดๆให้เหมือนเดิมหรือทำได้ดีกว่านี้ ตัดเสื้อผ้าเขมรพื้นเมืองให้คนละตัว ใส่ชื่อประเทศ และหลังประชุมเสร็จก็ทานข้าวด้วยกัน ดูไทยทำกับเราสิ และปล่อยให้ข่าวมันดังระดับประเทศและต่างประเทศเอาลง บอกให้โลกรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปเลย และนี่ก็คือเม้นของเขมรนะครับ ที่ดิ้นผ้าหนาทั้งประเทศ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama